สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนนะครับมาแล้วนะครับ วันนี้ช่างยศจะมาแบ่ง partition นะครับ ให้พี่น้องดูนะครับ วิธีแบ่ง partition โดยใช้โปรแกรมนะครับ Mini tool นะครับ partition นะครับโปรแกรมตัวนี้นะครับนะครับ ก่อนที่จะพี่น้องจะแบ่ง partition นะครับ ก็ต้องโหลดโปรแกรม Mini tool ลงมาก่อนนะครับ โดยการนะครับ เข้าลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผม ครับเวลาเรากดลิงก์ข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นหน้านี้นะครับ หน้าเว็บไซต์ของ Mini tool นะครับ Partition Wizard นะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับนะครับ กดตรงนี้นะที่ดาวน์โหลดนะครับ ที่ขวามือข้างบนนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดสีเขียวด้วยนะครับ คลิกซ้ายนะครับ มันก็จะเลื่อนมานะครับ ตรงซ้ายมือนะครับ จะ Copy ให้นะครับ จะดาวน์โหลดให้นะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ เราก็มาที่แสดงทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มุมขวามือนะครับ คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดแค่ว่าแสดงในโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ไปติดตั้งครับ นี่ครับ ติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ โดยการติดตั้งก็คลิกขวานะครับ เลือก Open นะครับ นะครับ เลือก Run นะครับผม นะครับตัว Yes นะครับ นะครับ มันให้เลือกภาษานะครับ ไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ดีที่สุดนะครับ กดโอเคนะครับ กด Yes อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีว่าให้ซื้อนะครับ เราก็กดคำว่าฟรีนะครับนะมันจะว่าใช้เราใช้ตัวฟรีนะครับ กด Next นะครับกด Next อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้นะครับ โหลดโปรแกรมให้นะครับ ติดตั้งโปรแกรมให้นะครับผมกำลังติดตั้งโปรแกรมนะครับ กด Finish นะครับ ถูกไปนะครับ กด Finish นะครับผมก็นี่คือการติดตั้งโปรแกรมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราก็คลิกออกไปนะครับเราก็มาดูนะครับวิธีนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับการแบ่ง partition ทำยังไงนะครับ ก็เปิดนะครับโปรแกรมนะครับ Mini tool ขึ้นมานะครับเป็นคลิก Yes นะครับจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พี่น้องเลือกนะครับ Mini tool partition นะครับ wizard นะครับ กดตรงที่ฟรีตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็มันจะมีโชว์นะครับไดต่างๆนะครับ ดิสหนึ่งดิสสองดิสสามนะครับ ถ้าพี่น้องมีฮาร์ดดิสหลายตัวก็จะขึ้นหลายตัวนะครับ ถ้าพี่น้องมีฮาร์ดดิสเดียวนะก็จะขึ้นตัวนี้เดียวนะครับดิสตัวเดียวนะครับนะครับ มันจะแบ่งนะครับ partition ต่างๆออกมานะครับ ว่าพื้นที่เหลือเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ จะมีบอกให้เห็นเลยนะครับผมนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะมาสอนนะครับวิธีการแบ่ง partition นะครับทำยังไงนะครับ โดยการนะครับคลิกนะครับตรงใดที่พี่น้องจะแบ่ง partition นะครับ ตรงนี้นะครับช่างจะสาธิตโดยการใช้แบ่งได C นะครับ ตรงอของได C นี่นะครับ ดิสของได C นะครับเป็นดิส เอส เอส ดี นะครับ เราจะแบ่งเป็นสอง partition นะครับทำยังไงนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ ตรงที่ไดนะครับ คลิกขวาเข้าไปนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ Move นะครับ Recent นะครับผมนะครับ แล้วก็นี่ครับตรงจุดตรงนี้นะครับ เลื่อนให้มาตรงนี้นะครับ เลื่อนมานะครับ เลื่อนแบ่ง partition นะครับ เลื่อนออกมานะครับ เอาเลื่อนมาแล้วจะแบ่งเท่าไหร่นะครับ มันจะมีบอกข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะแบ่งตรงกี่กิกกี่กิกก็มันจะมีบอกเลยนะครับ มันก็จะเลื่อนตามนะครับ ตัวเราจะแบ่งนะครับ กี่กิกนะครับ มันจะขึ้นลงมาตรงนี้นะครับ แบ่งใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับนะครับ นี่คือจำนวน partition ทั้งหมดนะครับ นี่คือสเปคของเราที่จะแบ่งนะครับ ว่าจะสเปคแบ่งเท่าไหร่นะครับ ก็จะขึ้นมาบอกนะครับ สิบสองกิก สิบห้ากิกนะครับตอนนี้จะแบ่ง ยี่สิบกิกนะครับ ประมาณ ยี่สิบกิกนะครับ ตรงนี้นะครับ ยี่สิบกิกแล้วกดโอเคเลยนะครับ กดโอเคเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากดคำว่า apply นะครับ คลิกซ้ายที่ apply นะครับ แล้วกด yes นะครับผม แล้วก็มันจะ restart อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เครื่องก็ restart ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พอ restart ขึ้นมาแล้วก็เข้ามาที่โปรแกรมนะครับ Mini tool นะครับ Partition มาอีกทีนะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปนะครับ กด yes นะครับ แล้วก็มา Mini tool นะครับ Partition นะครับ wizard ฟรีนะครับ คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่ไดที่เราแบ่ง partition เมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ นะครับ เป็นรูปอย่างนี้นะครับ ยี่สิบกิกนะครับนะตรงนี้นะครับ เราก็คลิกขวานะครับ เลือกเคลียร์นะครับ คำว่า create นะครับ คลิกคำว่า create เข้าไป กดโอเคนะครับ แล้วกด apply นะครับ มันก็ขึ้นมาอีกเป็นไดไดหนึ่งนะครับคือได E นะครับ รอสักครู่นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วกลับไปดูนะครับใน อี พี ซี แล้วก็มันขึ้นมาอยู่ได E นะครับผม นี่ครับขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ยี่สิบ กิกนะครับ นะแล้วก็เก็บข้อมูลได้ได้เลยนะครับ เราก็เก็บข้อมูลในไดนี้ได้เลยนะครับผมจะเก็บอะไรก็ได้นะครับเป็นรูปภาพเก็บไฟล์งานต่างๆได้เลยนะครับ มันจะเป็น ไดไดหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับช่างยศก็มาสอนวิธีนะครับแบ่ง partition นะครับ โดยใช้โปรแกรมนะครับ Mini tool นะครับ partition นะครับ wizard นะครับผม นะครับ ก็แค่นี้นะครับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้า จะ มาลงคลิปให้ใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อติดตามนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอกับว่าไม่ได้ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ